นี่ค่ะค่ะ ตอนนี้บ้านสวนทรงรักก็มีข้าวหอมมะลิ ตากเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ พอดีเพื่อนบ้านของเรา น่ารักมากเลยเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็ซื้อ ข้าวซึ่งปลอดเคมีค่ะนี่ค่ะ เรากำลังจะตากนะคะนี่ค่ะ สดๆจากทุ่งเลยค่ะกำลังจะตากสองคนกับคุณสามีทำเมื่อกี้นี้ ตอนนี้สามีหยุดไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวจะตากเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ชมนะคะ ตอนนี้กำลังจะเทใส่สแลนนะคะ เพราะว่าเราซื้อ เขาเรียกตาข่ายเนาะเขาเรียกอะไรอะตาข่ายเนี่ยค่ะ ตาข่ายมาตากข้าวอะค่ะ น่าจะใช่ โอเคค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ ลองดู ตั้งแต่จากบ้านเกิดไปอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่บ้านเกิดใหม่ก็เนี่ยค่ะ จะลองทำดูว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ ข้าวสวยมากค่ะ ข้าวหอมมะลิ นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ โอเคค่ะ แดดร้อนมาก โอ้ยชาวนานี่เนาะทนจริงๆ เราจะได้รู้ค่าเลยว่าเหนื่อยสุดๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะทำก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณสามีมาช่วยแล้วค่ะ แดดร้อนมากๆค่ะ นี่ค่ะกำลังจะตากข้าวกัน ใส่ลงไป ตอนนี้เทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมดทุกอย่างแล้ว คุณนาลิง explain to your friend please in French what do you do now?
ผมนวดข้าว
No ไม่ใช่นวด ตาก
ตา
ตากข้าว
ตาข้าว
ตากใช่ค่ะ ตากข้าว with the sun sunrise.
Fait sécher le riz avec le soleil.
Voilà, I tell you speak French and you don't speak.
Voilà, I speak.
Okay, and
Already.
bonjour à tout le monde. สนุกไหมคะ ร้อนไหมคะ
Oui, il fait chaud.
Voilà, fait chaud.
Chaud.
Chaud. นี่ค่ะ
Now, me make, il y a petit nuage. Make me no.
อ่าฮะ นั่นแหละ ตอนนี้เรากำลังตากข้าวกันค่ะ ร้อนจริงๆค่ะ นี่กำลังจะตากกันแต่เพิ่งจะเทเสร็จค่ะ ยังเทไม่หมดนะคะ ทั้งหมดมีสามสิบหกกระสอบปุ๋ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำก่อนนะคะ ขอตัวตากข้าวก่อนค่ะตาลิง bye bye สวัสดีครับ นี่แหละค่ะ ชาวนาจะร้อนมากๆ เอ่อท่านผู้บริโภค ท่านใดอุดหนุนเอ่อข้าว รับประทานข้าวก็นึกถึงชาวนานะคะ เหนื่อยมาก โอ้โห สุดยอดค่ะ ตากแดดตากฝนจริงๆ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินถูกต้องแล้วค่ะ กว่าจะได้ข้าวมาเป็นเม็ด กว่าจะได้ผลผลิตออกมาได้นี่แบบโอ้โหละเอียดอ่อนมากๆเลย เหนื่อยด้วยค่ะละเอียดอ่อนสุดๆแต่ละหน้าที่แต่ละอาชีพเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดูท้องฟ้าสิคะ บายบาย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราตากข้าวเสร็จแล้วค่ะ กำลังรอแดดที่จะ ทำให้ข้าวเราแห้งค่ะ ตากเรียบร้อยแล้วค่ะแต่งานหนักมากเลยเนาะงานตากข้าวนี่ เป็นครั้งแรกเลยค่ะเพราะว่ามัน ต้องยก ข้าวเป็นกระสอบกระสอบเนี่ยค่ะ สามสิบหกกระสอบ เนี่ยค่ะที่เป็นเห็นอยู่เนี่ยค่ะกระสอบปุ๋ย แล้วเราต้องมานั่งเท แล้วเราก็ต้องมา เอ่อเกลี่ยเพื่อที่จะให้ แห้งอะค่ะ ค่อนข้างลำบากเนาะพอเราได้ทำแล้วเรารู้เลยว่า ผลผลิต ตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงผู้บริโภคเนี่ย ผู้บริโภคสบายสุดค่ะ ทำไมราคาถึงแตกต่างกันก็นี่แหละค่ะเพราะการทำงานใช้แรงทั้งนั้นเลยค่ะ สุดยอดมากนี่ค่ะข้าวสวยมาก ข้าวหอมมะลิ เนี่ยค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งน่าจะ ใช่ค่ะข้าวหอมมะลิ สุรินทร์แท้เลยค่ะนี่ค่ะ สุรินทร์ดีตรงที่เป็นข้าวนาปีค่ะ ข้าวข้าวนาปีเอ่อสรรพคุณคุณภาพเขาจะเต็มเปี่ยมค่ะไม่เหมือน ข้าวที่สามเดือนสี่เดือนแตกต่างกันค่ะ ก็ปีหนึ่งครั้งเดียวค่ะเราได้ทานข้าวดีๆก็โอเค เราสามารถทำได้ก็โอเคค่ะแล้วเราก็ได้อยู่ได้รู้ได้เห็น นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ สีเหลืองอร่ามเลยค่ะเหมือนทองเลยค่ะ นี่ค่ะของเพื่อนบ้านตรงนี้ก็ยังไม่เกี่ยวนะคะ ของคุณเชียนค่ะนี่ยังเหลืองอร่ามอยู่เลยค่ะ ยังไม่เกี่ยวเขารอรถเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ ของเราบ้านสวน เราก็เกี่ยวแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปชมข้าวไรเบอรี่ของเรา อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิ ธรรมดาข้าวหอมมะลิขาวค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาชมข้าวไรเบอรี่ของเรานะคะ นี่ค่ะเกี่ยวเมื่อวานนี้เสร็จแล้ว เหลือแปลงใหญ่ ยังไม่ได้เกี่ยว นี่ค่ะ ข้าวไรเบอรี่เขาจะเป็นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวไรเบอรี่ของเรานี่ค่ะเราเกี่ยวเสร็จแล้วค่ะเราเกี่ยวมือค่ะ เรา ไม่ได้ มีนาใหญ่ เราก็ไม่ต้องใช้รถเนี่ย สวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้วันที่สิบแปดนะคะเดือนสิบเอ็ด หกสี่วันนี้คุณสามีก็ช่วยกับคุณภรรยาค่ะ เรากรอก ข้าวใส่กระสอบแล้วค่ะ เราตากครบสามวันแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สุดยอดเก่งมากๆ สวัสดีครับมนมู
สวัสดีครับ
ร้อนไหมคะวันนี้ ร้อนมาก
ร้อนมาก
ใช่แล้วเราก็ <laughs> มีร่มเนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญนี่เราทำงานค่ะ ตากแดดบ่ายสองโมง ร้อนจริงๆ แล้วก็นี่ค่ะ ให้ชมฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ ของเราเสร็จแล้วแต่เพื่อนบ้านกำลังเกี่ยวอยู่ นี่ค่ะ นี่นาคุณเชียนนะคะ นี่ค่ะ รถเกี่ยวข้าวค่ะ นี่รถเกี่ยวข้าวค่ะ ว้าว สุดยอดเลย ท่ามกลางลมเย็นๆ แดดร้อนๆ ดอกหญ้าปลิวสวัย เนี่ยค่ะ ฝีมือค่ะนี่ โอ้โห สุดยอดค่ะ เกี่ยวข้าว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่สาวมาเกี่ยวเองเลยเหรอ โอ้โห วันนี้แดดร้อนมากเลยเนาะบอง แดดร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวก็เก็บข้าวกลางแดดเลยเนี่ย ร้อนมากๆเลย ว้าว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกาสองห้าหกหนึ่งค่ะ คุณสามีช่วย นี่ค่ะ รถเกี่ยวข้าวค่ะ คุณสามีก็ กับคุณภรรยาช่วยช่วยเหลือคุณเชียนค่ะ ตากข้าวเพื่อนบ้านเรา ดาริ่งสวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะเราช่วยเหลือคุณเชียนค่ะ ตากข้าวค่ะ เมื่อวานนี้เกี่ยวเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ทุ่งนาของคุณเชียนเสร็จเรียบร้อยนูน เราช่วยกันตากข้าวคุณเชียนก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปทำสวนเราต่อ โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Enjoy นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะคะ นี่ค่ะ คุณสามีฝรั่งก็ช่วยนวดข้าวค่ะ คุณโมนามูบองชู
สวัสดีครับ
<laughs> ทำอะไรอยู่คะ What are you doing?
ผมนวดข้าวครับ
โอ้เก่งมากเลยเห็นไหมคะ ฝีมือ โอ้โห นี่ค่ะ เราใช้นวดข้าวแบบโบราณบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเก่งจริงๆ ช่วยคุณภรรยา นี่ค่ะ ใช้ไม้ตีตีนี่แหละค่ะ เขาก็จะหลุดนั่นแหละดีมากอย่างนั้นแหละ darling turn left turn right กลับไปกลับมาแล้วก็เดี๋ยวก็หมด นั่นแหละ แล้วก็เอาอันใหม่ take another one and then you do everything นั่นแหละง่ายมากเห็นไหมเก่งจริง ๆ เลยอะว้าว <laughs> คุณฝรั่งเก่ง โอเคค่ะ enjoy นะคะ จุ๊บจุ๊บ enjoy
บ๊ายบาย
<laughs> โอเค happy birthday to you
ครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมต่อเนื่องค่ะ ฝรั่ง come from Europe Belgium นวดข้าวแบบโบราณนะคะ นี่สมัยก่อนเราก็จะนวดข้าวกันแบบนี้ นี่ค่ะ เก่งมากดูแรงสิคะปอบปอบปอบนี่ค่ะ คุณภรรยาเป็นคนแบน ข้าว คุณสามีก็นวดข้าวก็คือตี Like that come from ที่ไหนนะ we we go to visit already
อะไรนะ
มันนิกา
มันลิกา
ใช่ที่สเอ่อกาญจนบุรี
ที่กาญจนบุรี
เขาจะมีแบบเนี่ยค่ะ โบราณบ้านเราเขาจะมีอนุรักษ์ไว้ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มันนิกาลองท่านใดอยากทราบไปเที่ยวได้นะคะ search ดูค่ะ เขาจะนวดข้าวเกี่ยวข้าว เขาจะมีทุกทุกอย่างทำให้เราได้เห็นเอ่อธรรมชาติสมัยโบราณนะคะ นี่ค่ะหรือไม่มาที่บ้านสวนก็ได้ค่ะ
Free.
บ้านสวนสามารถทำแบบโบราณให้ดูได้ค่ะนี่ค่ะ <laughs> ไหนคุณสามีอยู่ถ่ายวิดีโอซิคุณภรรยาจะทำให้ให้ดู โชว์อ่ะ
Ah. Peux pas faire.